นังย่าจันจะไม่ไปไหน ย่าจันจะอยู่ที่นี่มันเหลือเกินน้องส้มนะฮะน้องส้มครับสาวท่าวังทองครับแต่มีแฟนอยู่ที่เชียงรายครับ มาแล้วฮะโอ้โหใบไผ่ หลายคนบอกว่ากองหน้านี่น่ากลัวเหลือเกิน ยิงดีนะใบไผ่
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ครับเรามา
เอาละครึ่งแรก ครึ่งแรก น้องไม้นี่
ติดตามการแข่งขันฟุตบอล
ห่วงสวยไว้ก่อนครับน้องไม้ครับน้องไม้
ลีก
ดูปกครองสองลงครับน้องไม้เตะลงสมพิษยิง
เยาวชนรากหญ้าจังหวัดพะเยา กันต่อโอ้โหเรียบร้อยครับ แมตช์พิเศษคู่สุดท้ายครับโอ้
สมพิษนี่เป็นตัวที่เด็ด
สันต้นม่วงครับ
สมพิษนี่ทุกครั้งเขาจะ
STM Academy ครับผู้ปกครองหญิงครับยิงขึ้นนำครับ 1-0 เจอกับสองลมครับหลังจากที่คู่ชิงชนะเลิศรุ่น 12 ปีตะกี้นี่นะโอ้หนองเล็งซ้ายเขาโดนไป
สมพิษได้ประตู นะโอ้โห สมพิษแต่ละครั้งนี่ ยิงแม่นๆนี่ หลายๆคนจะบอกว่าตัวกระสุนสมพิษได้ประตู
12-0 ครับ
ขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ เอาละครับมาครับ
ถือว่าเป็น
โอ้โห ดูครับเล่นมาที่ไรสมพิษยิงทุกนัดครับ
คู่ชิงชนะเลิศรุ่น
เอาละครับทางด้านของส้ม
ที่ 2 หลังจากที่รุ่น 10 ปีเขาสามารถพลิกเอาชนะ2ลมได้
ไทยปุ๊บปุ๊บสาดออกจากที่แจมปี้
1-0 นะ
ยี่หวา ยี่หวาระบาดระแวง
ได้แชมป์สนามที่
ยี่หวาระบาดระแวงนะครับตอนนี้
4 แต่บ่เพียงพอสำหรับการได้แชมป์ลีกนี้ครับ
ยี่หวารอยี่หวาแม่น้องหวายเชียร์คุณแม่
ส่วน
แม่น้องหวายจะเป็นสาวได้แล้วนะตอนนี้
รุ่น 12 ปีก็ได้อันดับ 2 เหมือนกันครับแต้มมาถึง
คุณแม่ยี่หวา เอาละวันนี้ดูดีๆมีโอกาสดีๆตรงนี้ครับเริ่มได้ใจไปด้วยกันครับเริ่มได้ใจไปด้วยกัน
นี่มาดูครับคู่สุดท้าย
เริ่มได้ใจไปด้วยกันนะครับจังหวะครับโอกาสทางด้านของลักเป็นไปได้ตรงครับส้มดักไว้ได้ส้มของลมอยู่ที่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งไปที่เปียวถึงสมัยสมัยยี่หวา สมัยนะสมัยของหลังนะยี่หวายี่หวาใส่เสื้อเขียวตัดพอนแล้วเกินครับ เขียวแมงเขียวหัวเขียวแมงตับเขียวแมงตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเอาละเขียวตุ๊บตับมาดูมาดู แต่น้องเบียวเนี่ยหมายเลข12ครับสันต้นม่วง น้องเบียว มาดูว่าจังหวะครับหมายเลข9นั้นเยมมี่ ของสมาร์ทนะครับเดี๋ยวดูว่าต้นไผ่ ครับไปแล้ว สนุกแล้วครับตื่นเต้น วันนี้เดี๋ยวดูว่ายี่หวา แซ่จ้องยี่หวาคิดอะไรอยู่ไม่ทราบครับยี่หวาคิดอะไรอยู่ไม่ทราบครับยี่หวาดูกันไปที่เค้กครับ เค้กนี่แม่นาวา22ยังไงก็ต้องลงแล้วครับเพราะลูกยังลงเล่นครับ ลูกวัย5 ขวบ เอาละเดี๋ยวดูว่าแอปเปิล นี่มีความมั่นใจสูง เนี่ยขวัญใจของจ้าโอ แต่ไม่ต้องพูดถึงลูกของแอปเปิลครับพูดถึงแฟนของแอปเปิลดีกว่าครับจ้าโอ ดู เอาแล้วครับ ผู้ตัดสินนี่โพธารามครับทางด้านของพลอยพสิทธิ์ครับวันนี้โอ้โหดูเกมนี้ต้องดูแล้วครับว่าใครจะมาเลยแยมมี่ไหลไปน้ำหนึ่งดักไว้ได้ว่า น่ารักครับ รักใจใครสักคน หรือว่าจะมีรักอีกเลยชื่อรักครับ เอาแล้วครับตอนนี้ต้องดูแล้วครับทางด้านของปุ๊ครับ ปุ๊แม่ของปองคุณ77มามีทีเด็ดหรือไม่ ใส่จังมาลุยมาเบลดักไว้ได้ครับฝั่งต้นม่วงครับฝั่งต้นม่วงครับจังหวะนี้
ตอนนี้ครับเด็กๆก็รีแลกซ์กันแล้วครับ สำหรับหนองเลงซ้ายถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะในการ
เอาละ
มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะฮะ
เพลงแม่นะว่า
ถือว่าคลายความกดดันกันหมดทุกคนละ
ขอเตะออกไปก่อน ขอเตะออกไปก่อนครับ ดูเหมือนง่ายมันไม่ง่ายนะครับตอนนี้ครับมันไม่ง่ายนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อน้องไอคิวนะครับวันนี้โอ้โห ทำให้ผู้ปกครองของเขาพลิกออกมาชนะได้ตัวนะสุดยอดครับ
เอาละครับเพชรไทยครับ
นี่เดี๋ยวแมตช์ต่อๆไปรับรองว่าผู้ปกครองเขาจะมีผู้ทีมแน่นอนนะฮะ
มาดู
สวัสดีครับ
เด็กๆต้องรอรับถ้วยปะ
รอรับถ้วยครับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
ต้องอยู่ครบไหมฮะ
แล้วแต่ผู้จัดการทีมแล้วกัน
เจ็บไปใจหน่อยนะครับ
เออไปถามก่อนไป
โค้ชอะ แต่
มาดูแม่ปุ๊บมีโมงครับตอนนี้แม่โบวี่จัดการ
เอามีคนกลับแล้ว
อยู่รอเพื่อนๆถ่ายรูปด้วยกันก่อน <laughs> ครับ
เอาละ ดูแล้วครับว่าทุ่มแรก อยู่ 1-0
พี่ดำเดี๋ยวพี่ดำมารับได้
ครับ
เดี๋ยวจะเอาถังน้ำ
ดูจังหวะครับตอนนี้
ถังรถพี่ดาเข้าไปโรงพยาบาลที่วัดเลย
ครับ ครับ
ว่าน้องโปน้องโปมา
นี่ครับต้องขอขอบคุณสทอูนะครับนี่ฮะมาอนุเคราะห์รถแหมรอบนึงแล้วนะครับ สนับสนุนทีมหนองเลงทรายเฮานะฮะเด็กๆนะครับคุณหมวดพงษ์ด้วยครับผมนี่ทีมงานหนองเลงทราย
เล่นไปยิงไปแล้วครับเจมมี่เล่นไปยิงไปแล้วครับตอนนี้ครับเจมมี่แม่รับหนึ่งแน่แน่แน่ครับ
เอาหลุดแล้วยิง เอ้ย อันนั้นถอยเข้าในโกนะ
เออได้ ตะกี้เขาจะฟ้องกับมัน
เออ
ไหลเข้าไปไหนมัน
ตัวเองครับลงที่หลังลงตัวเองครับลงที่หลังลงตัวเองครับ มาเอาละฮะส่งให้ฝ่ายตรงข้ามครับดูครับน้องเอวของต้นม่วง STM
เอ๊สันเป็นม่วงนี่ผู้ปกครอง
ตัวนี้ครับ
มันเล่นบอลดีเนาะ
อืม
เจมมี่มาขยับแล้วครับ
เดี๋ยวเขาต้อง ฟอร์มทีมผู้ปกครองเข้าไปละ
<laughs>
สวยครับตอนนี้ครับ
ว่างมากันก่อนนะครับผู้ปกครองเขาโอ้โหพักอก
เฮ้ย
พักอกเอ้ยโดน
นั่งหัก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  นั่งหักนั่งหักนั่งหัก โดนนักโดนนัก
ดูนะ เข้าตานะ
โอ้วิ่งนี่นะ
อืม
โอ้ย
เปลี่ยนตัวลงเล่นนะฮะ
ใช่
น้องเหมียวนะครับแม่ของน้องเปียววริษา ผมโรงพยาบาล ก่อนนะครับท่านครับปฐมพยาบาลก่อนนะครับล้างหน้าก่อนครับล้างหน้าก่อน อาจจะมีเรื่องของเศษฝุ่นนะฮะที่ปลิวเข้าตา ไม่เข้าเศษ
เข้าตา
วาจาที่ปลิวเข้าไปในใจนะครับ ล้างไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆจะมีคำคม
ครับ
ที่แสงทองคนเพชรคารมของอีสาน ถือวิ่งหรือไม่ เอาเลยครับเดี๋ยวดูครับว่าลงตู้ไปแล้วครับทางด้านของสมพิษตื้อเลยครับสมพิษตื้อเลยครับสมพิษตื้อเลยครับมาเค้กนะมาครับมาเชียร์กันทั้งครอบครัวนะครับ ความหวังของหมู่บ้านนะครับดูดีครับน้องเค้กความหวังของหมู่บ้านครับน้องเค้กครับได้ไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวดูเอาเลยครับจังหวะเป็นของไงจันศักดิ์มาดูครับเทียนไข่เป็นไข่แจกจริงนะตอนนี้ มาแล้วครับมีจุดประกายจุดแสงจุดประกายได้ดีแจ้งให้ทราบทุกท่านนะครับไปเรื่องของ เด็กจังหวัดนะครับ
อืม
จังหวะนะครับพยายามที่ โอ้โห เดี๋ยวทางก็
อ้าวเข้าไปแล้วโอ้บัตตันได้ดูสักกำ
อย่างนี้สาวทีเพชร
2-0
ดินแดงนะครับพระเจ้าทำทิพย์คู่ ให้ครับทีมของในซา มากมายส่งลิ้นจี รถดีรัก
2-0ครับสันต้นม่วง ลูกนี่มาได้ทาย สักกำนะฮะ
ยาจันจะลงเล่นหรือไม่ มาเลยครับยาจันครับมา เดี๋ยวยาจันลงเล่นเองนะครับ
ได้ข่าวว่าสันต้นม่วงมันซ้อมกันทุกแรงนะฮะ
ยาจัน โอ้โห2-0นี่
ทีมผู้ปกครองมันเอาแต่นะฮะ
โอ้โห ถ้าเกิดว่าวันนี้ FTM ชนะจะเป็นครั้งที่3หรือว่าครั้งที่4ยังไม่ทราบนะครับตอนนี้ที่เคยเป็นแต่มาที่3ครั้งนี่ FTM ชนะมา2เดี๋ยวดูนะครับว่ายิ้มปากครับเล่นไปยิ้มไปครับเล่นไปยิ้มไป โอ้โห เอาเลยครับมาตรฐานการเล่น ที่ตัวนี้เป็นหมดเวลาครับผม
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูว่าเสร็จจากคู่นี้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับไปรับรางวัลกันก่อนนะฮะ
ก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนระดับพระเจ้าถ้วยรางวัล